ครับ อาหาร หญ้าครับ อร่อยมากครับ เกษตรบ้านนามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งบักพร้าว บักพร้าว โอ้ บ่ได้ดูแลนะ ปลูกธรรมชาติ เอาน้ำหอมครับ 2 ปี 3 ปี ไร้การดูแลนะครับเนาะ ก็จะเป็นสิละครับ กะตามธรรมชาติเนาะครับเนาะ นี่ปลูกเสริม สมุนไพร ต้นนี้บ่น่าแม่นน้ำหอมเด้ ต้นนี้
ฮะ
บ่น่าแม่นน้ำหอม มันคือทรงใหญ่แท้
มะพร้าวต้นนี้มันหล่นลง
เออ จังว่าอยู่
มันหล่นลงแล้วพ่อมึงเอาทิ้งไว้นี่
เออ
ให้มันเกิด ให้มันเกิด ตอน ถ้าต้นนี้ตายอะ
จำได้อยู่ว่ามันเป็นฮากมันปักลง เพราะว่าเขาบ่ได้ปลูกหม่องนั้น
พ่อลูกปลูก
นี่ก็บ่ได้ปลูก
นี่ก็เพิ่นปลูก เพิ่นทิ้งไว้เนี่ย
มันทิ้งวางไว้เอง นั่นน่ะหม่องเขาปลูกตัวนั้น อันน้อย ไข่มดแดง ไข่มดแดง
นี่มันคือได้ขายแล้วมั้ง มันปลาเนี่ยแจ๊คมันคิดให้ แจ๊คคนตัดหญ้าให้นะ
โอ้ ผักหวาน หญ้าขึ้นแล้วเว้ย
ฝนตกใส่มันละ ไม้ออก
ฮาก ฮากผักหวาน ออกหน่อ ฝนตกไคแหน่บ้าง ฮาก เนาะ ผักหวาน ครับ รอดสองต้นครับพี่น้อง นี่ โอ้ เห็นหน่วยแล้ว นี่พี่น้อง เมล็ด วันนี้น่าจะรอดแล้วครับ สูงแล้วครับ ผักหวานยอดเหลือง อายุ 3 ปี 4 ปีครับพี่น้อง รอดแล้วต้นนี้ บางยอดครับ ยอดอ่อนๆ นะครับ ในคำแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดทุกอย่างเลยนะครับ รอดแล้วนี่ นี่ครับ 4 ปี 4 ปี รอด หามะพร้าวต่อครับ ผลผลิตได้แล้ว ผักม่วง อันนี้ นั่นดกๆ ครับ หอย นกเอาไปกินเบิดครับ หอย หอม อันนี้ทรงดีครับพี่น้อง ทรงดี ทรงดี น่าจะมีน้ำอยู่ตัวนี้ ลกจักหน่อยแล้วพี่น้องเด้อ ลกจักหน่อย ตัวนี้ ยังบ่มีหน่วย โอ้ ไผ่ หน่อมันแซ่บอยู่วะนี่ ถ้าบ่แซ่บก็ตัดถิ่ม หน่อไม้ ต้นไผ่
ออกแล้ว แกงนะ นี่สองนอ นี่สองนอ
กอใหญ่โอ้มันเป็นกอแบบนี้หวะนี่
มันกินสูง นี่สองนอ นี่
เอาวะ
บอเอาไว้มันนะ
กิมซุงครับบ่นี่
ลูกออกมาน่ะ
มันคือเป็นสีนี่
นอสั้นอยู่เนี่ย
กิมซุงมันต้องได้น้อย อันนี้บ่แม่นแล้วนี่กิมซุงนี่
พอเดียวลูกออกมา
มันเป็นไผ่อันนี้ตัวนี้
ไม่กินสูง
มันสีหกไปหน้าด้วย ระวังหัว
มันนอนก่อนไหนครับวะ
หนอนึง
นี่
ลองเสียวให้ ขึ้นมาเสียวให้ แล้วมีดมานำ โอ้ในกระเป๋าก็ได้มา ไปอยู่
นี่ไหนเดียว ฟันหมดแล้ว ฟันกอนหมดแล้วเนี่ยฟันได้4-5 ลำนึงนี่
อืม
ฟันให้มันแล้วแล้วมันให้มันออกนอหลายๆสั้น ฟันหมดแล้ว นี่หนอนี่ ใน
เหงื่อตา
โอ้ยสองตัวอยู่นะ โอ้ยเดี๋ยว ลูกสอง โอ้ลูกตัวนี่ ตัวนี้ ม่วงชุดแล้วเลยมันน้ำหมด
พูดนะ ดกหลายออกม่วง พูด หอยเนาะนกมากินหอย
นี่กับแม่เนี่ยเด็กออกมานะ ไม่เลี้ยง
ไม่เลี้ยงอันนี้ใครเลี้ยง
อืม
ใครเลี้ยง ใครเลี้ยงมันก็ยังดูแลง่ายกว่าไผ่กิมซุง
มองปลูกหรือว่าปลูกไว้นี่
มันบ่หกท่อไผ่กิมซุง กิมซุงมันจะหกจังน้อย
นี่มองปลูกแล้วปลูกไว้ให้ ปลูกไว้ในนาเจ้าของ ปลูกไว้แดนที่มันย้ำเพิ่น ตาได้น้อยที่แม่เฮ็ดเอาผู้เดียวก็ได้เนี่ย ตาใหญ่นะอยากเฮ็ดตาใหญ่นะ
โอ้จัน
ตาน้อยๆเนี่ยแม่เฮ็ดเอาคนเดียวก็ได้
จันต้นนี้
ส่วนน้ำแม่ก็เก็บเอาไปขาย
ออกงามเลยต้นนี้ จัน
อืม
ยอดจัน นี่จัน
ฝนตกแต่มันคืนก็แบบที่ตรงนี้มันตายแล้วมัน
พริก
ฝนตกแต่มันแล้วมันคืน
อันนี้ขาน้อยว่ะ
เออ คนหนังห้อยไก่มาไก่มาใส่มาเขี่ยพุ่น
ไก่เพิ่นกะ เพิ่นกับไก่จ่อย ไม่เรียน
เด้งมันปลูกกำลังติดนี่ ขาใหญ่นี่ขานี่ เนี่ยปลูกแดงเนี่ย
ม่วง
แดงเนี่ย ไหนจำไม่ได้นี่
นี่ว่าขาได้ไง
ขาใหญ่ นี่ปลูกยังไม่ได้ โอ้ยมันลมๆมัน งวยเบิดทุกต้น
อันนี้ก็ขาใหญ่บ่เนี่ย
แม่มาค้ำไว้นี่เออ ขาใหญ่เนี่ยถือว่าพอแน่เนี่ยถือว่า ออกหน่อให้กิน
สามถ้าเขาสิสามก็
นี่แหละ
เอาไปปลูกได้
เพราะตามนี้แหละเขาขายก็300นะ
โอ้เป็นจะซื้ออยู่มันได้หลายเงี้ยง ไปขุด
ตามนี้แหละ
มันก็นึกว่าเป็นเงี้ยงละ300มันสิแพงครับแท้
บ่เบิดเบี้ย เบิดกอเลย
ก็ว่าซะแน่เออจังซี่ก็เป็นตะซื้ออยู่
เบิดให้เบิด
เม็ดเป็นสิบเป็นซาว
ตามนี้ละ เออ
เป็นตะเอาอยู่500ก็ มันหลาย
กอละ500
มันก็เป็นตะเอาอยู่
เขาขายมองนึง
ถ้าบ่มีอีหลีก็ต้องได้เอาแหล้วเสียเวลา
แล้วมันหกบ่ไปหรอก
ปะ ครับ
หกเบิด มาถามตู้หวนตู้หวน เดี๋ยวเอามาจูบให้ได้บ่ หมูม่วงแม่เก็บมาไว้มื้อหันก่อนลืมเอา อย่างเดียว เนี่ยขึ้นมาเนี่ยรถจักรไว้นี่แม่ก็มาเฮ็ดอยู่นี่ หุดขาหุดสูงอยู่นี่
ต้องตัดตลอด
ผู้เดียวนะ
บ่ตัดมันหก มันบ่ไหวดอกผู้เดียวเดี๋ยว 51อีหยังมันจั่งสิ
เฮ็ดก็บ่ไหวผู้เดียวหาแล่นหน้าแล่นหลัง
อันตราย พวกนี้มันบ่ต้องปลูกละ เอาแต่ปลาอย่างเดียวก็พอ
ฟันที่บ่เบิดคนนี้ยังเขียวอยู่กอด
เอาแต่ปลาอย่างเดียวก็พอ
ก้อนน้อย
ปลูกบ่ไหวดอก
ฟันที่บ่เบิด
เอาแต่ปลากับมะพร้าว
ปลูกแค่นี้ละบ่ปลูกอีกดอก สองกออยู่นี่อยู่พุ่นกอนึงหั่นละ
คือมาเอ็ดคือเก่ามันบ่แม่น
พุ่นน่ะปลาน่ะ
เอ็ดก็เอ็ดอยู่พุ่น มันไหวพุ่น
มาพี่มันน้ำดี
อันนี้มันได้ผลผลิตแล้วก็ปล่อยให้มัน เป็นปลาเป็นมะพร้าวเป็นหน่อไม้พอ มะนาวพอ
ที่กองก็บ่มาตัดจักเทื่อ นะคนขี่ไปนี่ นี่มันตายแล้วมันตื่นมาหมดแล้ว มันตกไปแล้ว ตายที่นั่น แค่น้ำมันหดบ่ไหว
เก็บ ก่อนเมื่อมาเก็บมาไล่เก็บเอา
บ่ไหว
ใส่ถุงละ10ละ10ละ10นาว ตามแล้วมา โอ้งามเลยผักหวาน ติดสองต้นต้นนี้เราบ่สูงให้ต้นนี้
มันก็เบิ่ง ม่วงกระปังแม่บักนม มันเท่าเลยนี่ ตาแม่บักนมมาปลูกสามต้นร้อย ต้นนึงตายแล้ว
มันไผ่คือตายว่าต้นนั้น ถึกน้ำเค็มบ่
มาตาย มันนะท่าน เกลือไปกว้างไม่ฟันเกลือละ นี่เขียวๆนี่ ตัวนี้ออกหนุ่มตัดแล้วนี่เนี่ย ตัดแล้วจะไหนก็โป่งขึ้นมาอีก มันตัด โตจุดๆอยู่ ตัดล่าง ผู้ครองเพิ่นเหลือดินขึ้นมาแค่นี้แต่ไม่เอาขึ้นมา น้ำมันบ่เหลือหลายแค่ของเขานี่เออ ตัวแม่อย่าเพิ่มนะ แต่ป้ายจะบูบูพวกพี่ๆ พวกที่แตกเล่าทั้งหมดทั้งกว่าอะไรเงี้ย หากินเหล้าดี เลย นี่อย่างคน นี่คือแนวขึ้นเจ็บอ่ะ ต้นมะพร้าวคนต้น
มันตัดออก มันตัดออก
ก็กองโผล่อีก นี่ต้นกระดานนู่น เอาอยู่อันนี้ เนาะ
เจ้าหน่วยใหญ่
ต้นกระดาน
เอาวัน
นี่นะต้นก่อน ชูเปลี่ยนลง ต้นนี้คือกัน ข้างหลังต้นก่อน
ชมพู่ ชมพู่ขาว
เอาปลาแล้วก็มาขังไว้เนี่ย กลางบานเขาแล้วกัน ขึ้นมาสู่ข้าง ตั้งเครื่องนี้แหละเด็ดลง
ประเด็น กลับแล้วครับพี่น้อง คลิปหน้าให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
นี่ปลูกก่อนปลูก